แม่เฒ่าเจ้าแล้วก็ว่านึกในใจเฮาหั่นแหละเนาะ
เอาหันมาก่อน หันเชียงหัวแน่
โดย <laughs> สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะสบายดีอีกรอบพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็ลงมาฮอดวัดแล้วพี่น้องเลยเนาะมาต่อกันไปคลิปที่สองสบายดีใหม่เด้อน้องธงเนาะแล้วก็ทั้งแม่บุญมาเนาะ
โดยสบายดี
โดยสบายด
โอี
พี่น้องโดย้
ทั้งน้องสาวก็ได้
โอ้ยฝากโทรศัพท์มันถุงน้องพอมีจักบาท
ผู้ทั้งน้องแหล่เนาะ มีหลายแนวอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ โอ้ เฮาก็มาเฮ็ดปลาเข่ามีหลายอย่างหลายแนวอยู่ มีลวกผักพี่น้องเอ้ยก็มีเจียวมักเล่นขัวหมูแล้วก็มีหมากเกี้ยงหมากแอปเปิ้ลมีน้ำส้มหมากโมพี่น้องเอ้ยหลายแนวอยู่เนาะ <laughs> โดย
ไป
โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็สิหิวไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาไอถือก็ได้ละถือเอาตัวนี้ก็ได้เนาะ ไปซอยกันพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ แดดพี่น้องเอ้ย <laughs> แดดกล้าแห้งเนาะ <laughs> ไป
มาเดี๋ยวผ้าเก่ามาถวายนะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็
สองผ้าเนาะสองผ้าไม่ไง
เข้ามาฮอด
โอเคสองผ้า
บนเก่าเนาะพี่น้อง
โดยตอนนี้กำลังสิแต่งผ้าเข่าเนาะพี่น้องเลย
ทางแม่เพิ่นแม่ออกค่ำเพิ่นเนาะโดย
ผ้ากับสิแต่งผ้าเข่า
เพิ่นก็กำลังแต่งน้องลาตีแต่งน้ำเพิ่นในเด้อน้องแหล่ก็ได้เนาะ
โอเคใช่เนาะ น้องเลยจับ นี่ให้เดี๋ยวสิเฮ็ดเพิ่น
โดย
มีด เอามาอีกกระโตกนะเฮาสิผ้าโง่ใส่ มาสิปอกโอ้
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็
เอาตัวนี้ก็ได้ มาใส่
ข้าว ยาจัดแจง
โดย
สองพาเนาะ
นี่มาผ่าหมกโม่ก่อน เดี๋ยวให้ไอ้ มีด
หวานทิพย์
นี่เด้ทางหลัง
เห็ดสองพาพ่อแม่พี่น้อง
ใส่
นั่นหันยกเอาในบอลทางหลัง
นี่อยู่ใช่
มีดดู
เอาไป เปิดเอา ในหัวเข่าเจ้าหนังไม่ถือน้อย
อยู่ใช่
เออถือไหม
น้องราตีมาทางนี้ก็ได้ล่ะมาพากันตักแม่สิพาหมกโม่
เอานิดหน่อยเท่านี้แหละ
โอเค
โอเคปาดจัดไป นี่นะพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ทางแม่บุญเพิ่นก็กำลังปาดหมกโมเนาะพี่น้อง
โดย
โอ้
มอง
งามแท้หมกโมนี่
ซื้อมาแต่ตลาดเซโนเมื่อเช้านี่
โอ้โดย
แม่เพิ่นซื้อมาเพิ่มใส่พ่อแม่พี่น้อง
โดยซื้อมาเพิ่มเมื่อเช้านี่
แก้วเสียหัวน้อยไปใช่ไหม
ล้างมือแล้วบ่แม่นะ
ล่างแล้ว
จะหา
<laughs>
พี่น้อง ได้เวลาเลยพี่น้อง พัก
เพิ่นกำลังแต่งพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮ็ดตอนน้อยๆได้ไหม
โดย
อ๋ออันนี้บ่ได้บอกบ่
ปอกแอปเปิลกับปอกเด้อ
แม่นแอปเปิลปอกเด้อ
แอปเปิลปอกเดี๋ยวสิปอกแล้ว
ให้แม่ปอกก็ได้แม่
<laughs> ให้แม่บุญปอกก็ได้เนาะ
แม่จึงเห็นงามแน่
โดยงามเบิดแล้ว
เอา
ใส่จานก่อน
น้องแหล่เพิ่นยังบ่เคยเฮ็ดย่ำเพิ่นเฮ็ดบ่งามเด้
<laughs> อันมากเท่าใดแม่บักโมนี่นะ
15,000
15,000เนาะ
เงียบเอาแม่น
อ๋อของกินก็หอมช่วยๆ
มาสู่จานทงบ่
หอมก็กินเลยหิวก่อนเลย
หรือว่า
ตัดอันนี้มัน
บ่ มาสู่จานทงมา
เดี๋ยวเมื่อกินอยู่
บ่ได้ปอกเพราะว่าหมัก
กลับมาจังกิน
ปอกเลย
เฮ็ดสองจานน้องลาตี้เพราะว่ามีสองพาเด้
โดยแม่นแล้วตักขัวตักหยังเจียวก็เฮ็ดเป็นซองเด้อ
แม่นให้แม่เพิ่นเฮ็ดนี่ก็ได้เนาะ
ใส่จานบ่คือบ่ใส่ถ้วยมันจังน้อยใส่สำบาย
ถวยเอาก็ได้
ใส่ถ้วยเด้
ใส่ถ้วยเนาะ
ได้ใส่ถ้วยแล้วเมื่อกี้นี่ เพราะว่าหมักแตงโม
มาถวยนะมาตักใส่อีกถวยกินตักใส่มันเป็นด้วยนะ
น่าจะพอแล้ว
ถวยโตมามันเป็น ตักใส่มันเบิด
ลืมหามะขามหวานเนาะ
มันหวาน
มา
ตอนนั้น ตอนแม่เฒ่ายังอยู่เรามากินมะขามหวาน
แต่จังใส่บาตรให้เพิ่นกินก็ได้
แม่นเนาะ
แต่มาซื้อมาบัดยามใส่บาตรมื้อวันศีลเด้อ
เอาไปทำ หาลูก
โดย
ซื้อมะขามเนาะ
ตามใบมันงามทางหลุมพู
เนาะน้องพามี
ทำ
แม่นตัวใดเพิ่นมักกินก็เวลาวันศีลวันพรน้องทงก็ซื้อมาใส่เนาะเด้อน้องแหล่เด้อ
โดย วันศีลวันพรก็ซื้อมาลงใส่บาตรเด้อวันศีลบ่มื้ออื่นบ่
บ่ไอ้พามีว่าเวลาอัน
ทำแล้วมือ
แบบวันศีลวันหยังเลยให้เจ้ามาใส่บาตรกับไอ้ธงเด้อ
แปดค่ำบ่ วันศีลมาใส่บาตร
มาใส่บาตร
อ๋อโดย
พากันซื้อมะขาม
แบบว่าเวลา
มาใส่มาใส่อยู่ที่
อันพ่อเจ้ามักกินแบบใดเนาะแม่บุญเนาะไอ้
เพื่อนในกาว
โดย
ตอนอันเพิ่นยังอันเป็นคนเนาะตอนตะกี้หั่นแหละ
วันที่ วันที่กินได้เป็นใส่มัน
แม่เฒ่าเจ้ามักกินแบบใดหั่นเจ้าก็ซื้อลงมาใส่น้องเอ้ยเนาะวันศีลวันพระ
นั่นแหละ
โดย
<laughs> โดย
อันนี้เฮากำลังปอกหมากแอปเปิ้ลพี่น้อง
หมากใหญ่เนาะ <laughs> เพิ่นเอามาจากไทยพุ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ไม่ได้มาเพิ่น
แม่น
อยู่แถวลาวอยู่
โดยหมากแตงโมใส่ถ้วยไปนั่นแหละ
อยู่แถวลาวบ่มีบ่ว่าแบบสวนแอปเปิ้ล
มีอยู่เนาะแต่ว่ามันมักน้อย
เป็นแอปเปิ้ลน้อย
<laughs> โดย
อันนี้ก็บ่ค่อยรู้นะ
ก็คือสองผ้าเนาะแม่บุญเนาะ
โดยสองข้าวพี่น้อง
เขาสองผ้าพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดให้พ่อกับแม่
ผ้าอันพอแซนเนาะพอน้องธงเพิ่นก็ซื้อพอแซนแล้วก็
พ่อเฒ่าบ่ โดยแม่เฒ่า
แม่เฒ่า
ก็พ่อเฒ่าเคยแม่เฒ่าก็พ่อบ่
แม่เฒ่าบินเนาะพี่น้อง
แต่ก่อนก็เคยเอิ้นเพิ่นน่ะ อีเวเด้
อ๋อเอิ้น
อีเบะ
หรือว่าแม่เนาะ
ภาษา ผู้ไทยเนาะเพิ่นมักเอิ้นแม่นี่คืออี
ภาษาผู้ไทยก็เอิ้น
ไทยเกินอีเบะ
เบะเนาะ
เบะ
เลยแหละ
ว่าน้องทงเป็นชนเผ่าผู้ไทยเนี่ยเอิ้นแม่ตู้สิอีเบะว่า
พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โดย น้องธงอันเป็นชนเผ่าผู้ไทยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอามาแม่มาลูกเอาถ้วยมา โดยเป็นชนเผ่าผู้ไทยแต่ว่ามาอยู่ที่
แม่นแล้วก็
ก็เลยเอิ้นแม่นี่คืออีเบะ
ยกย้ายตั้งถิ่นฐานมาแต่กี้พุ่นแหละเนาะ
เอิ้นพ่อเด้
พ่อก็
<laughs> พ่อนี่ก็คือคนแถวอัน
ยันว่า
พ่อเพิ่นนี่คนแถวปากเซบังไพเนาะพ่อน้องธงนี่
แต่ว่าบ่ได้เอิ้นแต่อีโพอีโพก็คือพ่อเฒ่านั่นแหละคันว่าสิ
โดย
อ๋อคือพ่อเฒ่านี่คืออีโพ
เอิ้นอีโพ
แม่นอีโพอีเบะผู้ไทยเพิ่นเอิ้นเนาะ
อีโพอีเบะ โอ้โดยหากะฮู้เด้ถ้าบ่เป็นชนเผ่าผู้ไทยเนาะ
<laughs> น้องพามีก็พ อเป็นอยู่ได้แม่บุญ
เออว่าเป็นวะ
เว้าเป็น
น้องพามีเว้าผู้ไทยเบิ่งดูค่ะ
อันเว้าแบบใดเนาะ
เอาภาษาผู้ไทยแบบใด
ผู้ไทยนี่แบบว่าไปไสเนาะกะสิไปซิเลอร์ประมาณนี้เนาะ
อ๋อน้องทงได้เว้าเป็นวะ เว้าเบิ่งดู
แต่ว่า
โอ้ก็เว้าได้แหล้วอันนี้
เฮ็ดพิเลอ
อ๋อเอ็ดปีเลอร์บ่
เฮ็ดพิเลอ
เอ็ดพิเลอร์
เอาใส่ติ๊บแล้วจะโซ่ไปถึงลูก
โอ้ บัดนี้สิตอบได้บ่นี่
ของพ่อเขาทิพย์เลย
เอา
เพิ่นตอบเนาะกะประมาณ
กำลัง
ไปดินแบบสมมุติไปลิ้น
ปอก
อ๋อสมมุติบอกแอปเปิลนี่ก็กำลัง
เนาะ
กำลังปอก ก็เว้า
เอาไปใส่
บ่
แบบบางคำก็มันก็แบบจะคือภาษา
โอ้ โดย
แม่นเนาะ
อันนี้อยู่
คือกันอยู่
อ๋อ
ยื้อเอาห่วง
แต่ว่า
เพราะว่าเว้าบ่เป็น
ต่างแต่คำ
ของการเด้อ
ได้พี่น้อง
ต่าง
แม่น
สมมุติว่า
แต่ว่าเฮ็ดพิเลอ
แม่
โดยไปซิเลอร์เอ็ดเพอประมาณ
เว้าบ่เป็นได้
ไปสิเลอเฮ็ดพิเลอ
นี้นะ
โอ
ห้นึ่งพักได้ลวก
<laughs> เพราะว่าเฮาก็เป็นอยู่เนาะ
เพราะว่า ภาษาบ้านโคกก็เป็นแต่ภาษาบ้านโคกเว้าแนวอื่นบ่เป็นน้องพอมีเลยแม่น
โดย
ก็ได้แต่บ้านโคกนี่แหละ
ก็ม่วนไปอีกแบบได้พี่น้องเอ้ยเนาะภาษาผู้ไทยก็
พ่อมันเป็น
แม่นม่วนได้ภาษาไทยไปสิเลย
พ่อ
ไปหนา
เอ็ดพิเลอร์ยูประมาณนี้นะ
ไปหน้า
กำลังสิแต่งผ้าเข้าบ่
อย่าไป อันผ้าเข้า
ผ้าเข้า
แต่งผ้าเข้า
แต่งผ้าเข้า
โอ้แต่งผ้าเข้า
แม่น แม่น
แต่งผ้าเข้า
ให้อีโพอีเบะบ่
แต่งผ้าเข้าเฮออีโพอีเบะประมาณนี้เนาะน้องธงเนาะ
โอ้ โอ้อีโพอีเบะโดย
แม่น
ก็เว้ากันไปนำเว้าเล่นกันไปนำพี่น้องเนาะโดยอย่าถือสาเด้อพี่น้อง
<laughs> โดย <laughs> โดย บ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะคือเพิ่นว่าหั้นแหละ
พากัน แม่นแบบเฮาแต่งผ้าขาวไปนำเฮาก็
<laughs>
คุยกันไปนำพี่น้อง
โดย
วันนี้ก็พาเพิ่นมาแต่งผ้าขาวน้องทงเนาะเฮ็ดบ่เป็น ก็ต้องมาพาเฮ็ดน้องเหล่ก็บ่เคยเฮ็ดพี่น้อง ต้องให้ ทางสบุญมาเฮ็ดนำกับน้องพามีแล้วก็ซอยกันเฮ็ดมื้อเช้านี่
โดย
เอามาแต่งเฮาก็ให้ทั้งแม่เพิ่นซอยเฮ็ดนำ
โดย <laughs> ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะเอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย
เป็นได้บัดนี้
น่าจะพอแล้วเนาะมีหลาย
โดย
หลายอย่างเลย
ได้ผ้าเนี่ยเอามาใส่
อ๋อ อันนี้แอปเปิ้ล
ครบแล้วเนาะ
เป็นเลยดิ
โดยมีอย่างแน่เนาะ
เป็นแล้ว
เต็มแล้วบ่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ดีงาม
โดยโอ้
เอาถั่วแก้วเขากลางไหมเหรอ
อันนี้ เอาถ้วยแก้วเข้ากลางลูกโดย
โดย
แม่แต่ถ้วยเฮานี่ได้สิตก
บ่ตกดอก
บ่ โอเคพี่น้อง
ไปจมไปฝุ่น
เอาซ้ำนี่บ่แต่งซ้ำนี่พอบ่แม่
นี่แล้ว
โดยเนาะ เฮาก็แต่ง
ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง
จมไปอย่าง
โดยอันนี้เฮาก็ โอเคนะ
พาหวานยังก็แม่
ฮะ
ผ้าขาวทิพย์
ผ้าขาวทิพย์เนาะ
พระเขา
แม่นผ้าขาว
เอิ้น
อ๋อ
ทิพย์
โดยนี่ก็คือผ้าขาวทิพย์
พาเขาทิพย์
เออ
โดยถวายผ้าขาวทิพย์เนาะเพิ่น
น้องทง โดย
ว่าบ่ค่อยอันนั้นไปได้
เอิ้น
ไปจงให้
หันไปทั้งแม่เพิ่นน้ำแน่น้องพามี
โดย
ถวาย
กล้อง
โดย
พระเขาทิพย์
ของแม่คือกันยังบ่ได้สบายดีเพิ่นอยู่เด้อส้
โอ สบายดีเด้อแม่
บายดีเด้อแม่
เออสบาย
เด้อเนาะ
สบายดียังบ่สบายดีเนาะ
ดี
โดยแต่งค่ะโดย
สบายดี
เพราะว่าเพิ่นยังแต่งอยู่เมื่อกี้นี่พี่น้อง
กับพระมีเพิ่นเนาะพามาแต่งมาเฮ็ดพี่น้องเองโดย
เรือเพิ่นก็เป็นแม่ออกค่ำวัดค่ำว่าพี่น้องเอ้ย
ค่อยๆเด้อลูก อันนี้ก็พายเอาลงหิวเอา
ใช่เอาสะก้อนติดเขา
เพิ่นเป็นแมวข้ามวัดข้ามว่าเพิ่
มาพี่
เออ
นฮู้ดีหั้นนะทางนี้บ่ฮู้หั้นนะ
โดย อะลูกไปห้องโต
เออไปจง
โอเคโอเคไปเลย
ผ้าเข่าไปก่อนพี่น้องเลย
จงไปเหมือน
โดยแตงโมก็เอาไว้นี่ซะก่อนเนาะ
น้ำยาไปถือเอาเด้อ
โดย
ยาถือ
มีน้ำ
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้
น้ำก็เอาไป
ไป
กำลังย่อไปแล้ว
ไปจม
ไป
ทางน้องแหล่กับน้องลาตรีเพิ่นย่อไปพ่อแม่พี่น้อง
ระวังร่มเด้อลูก โดย
จงถึงไป
ไปโอเคพี่น้องเลย
ยากเลย
ไป
ทางน้องสาวเฮาเพิ่นเป็นคนอันย่อพี่น้องเอ้ย
เดินก่อนเลย
<laughs> อ๋อ
ตั้งน้องเหล่เนาะกำลังย่อผ้าขาวระวังนะล่ะ
ไปนั่งนุ่งกันเลย
โดยโดย ข่อยโจมแล้วล่ะเด้อ
โดย
<laughs> หน่อยล่มเนาะ <laughs> ข่อยเด้อน้องเด้อ
ไปกลมแล้วลูก
โอเคตอนนี้ก็มาฮอด
โดยนี่ก็มาหอดเนาะเฮาก็ยังร
ที่เรียบร้อยตอนนี้เนาะ
รอย่าเพิ่นเนาะ
ย่าเพิ่นขึ้นมาเนาะพี่น้อง
โดย
น้องเหล็กกะไหว้พระลูกสามเที่ย
กราบไหว้กันเด้อน้องเด้อสามเทื่อเนาะ สามครั้งเนาะ <laughs> ว่าสามเทื่อแหละ
โอ้สามตั้งสามเที่ยคือกัน โอ้ยพ่อแม่พี่น้องนี่ขออนุญาตบาดคำเนาะว่าลืมเพ บ่ได้ถือเพมานำเนาะโดยบ่
โดย
แม่
เป็นหยังพี่น้อง
กราบนะแม่
อ๋อบ่มีผู้จับกล้องเลยเหรอลูกนะจับกล้องให้แม่เนี่ย
ทางงานพามีก็บ่กราบบ่เนาะ
แป๊บหนึ่งเนาะ
แม่เนี่ย ลืมเพมาพี่น้องเลยเนาะ
เดี๋ยวทางน้องลงเลยเราทำมา
น้องอาจับกล้องให้อ้ายนี่เด้อเนาะกับอันพระอันเพิ่นสามครั้งก่อนเนาะล่ะเนาะโดย สาธุเนาะ
ลงบ่มากะว่าล่ะลูก
แป๊บหนึ่งก่อน
ว่า
เนาะ
เดี๋ยวน้ำยาเออ
โดยเนาะตอนนี้ก็ทางย่าเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอเคตอนนี้เนาะ
น้ำหยาดเนาะ
นะ
<laughs> โดยเอาน้อง
ไข่น้ำที่พระเขาในหันตุกหรอค่ะ
โดยน้องทงมาแม่จับขวดให้แกะเอาน้ำใส่ผ้าขาวขวด
ไข่นี่
โดย
ผ้าละขวดลูก
ผ้าละ
แกะใส่ผ้าขาว ดี
เนี่ยนี่
มันแกะ ใส่ในผ้าใส่ในขวด
น้องแหล่ยับไปพุ่นหน่อยเด้อ
ไปเพิ่น
โดย โอ้ยนมัสการได้ยาเด้อโดย
เลยมาเจ็บเป็น
อันนี้ขันหา
อยู่ดีมีแห้ง
โดย
พากันยับเข้ามาอีกสินางไก่
ทานขันหา
น้องทงยับเข้าไปหน่อยเด้อ น้องแหล่ยับเข้ามานี่ ให้น้องลาตี้ยับมาหาไอ้พามี่ก็ได้น้องแหล่นั่งอยู่หันก็ได้เนาะ โดย ละ ลำหยาดเนาะให้ผู้คน
คู่กันแล้วบ่
เอาเทียนจุดใส่พระเขานี่
เทียนใส่ไทยพระเขาดีเอา
เทียนจุดใส่พระเขานี่
ไทยก่อน
มันสิหมดคือเก่า
ติดใส่ผ้าขาวเด้อ
พัดลมนี่หมดใช่ป่ะ
มันก็คูนะบางทีไปหมอดพัดลมก่อน
โดย
เป็นในใจแต่มาพระขาวพระนามนี่ส่งไปให้ผู้ คนล่วงลับแต่บอก
โดยสื่อเพิ่นแนวใดน้องธงเนาะก็คือทั้งพ่อเจ้าแล้วก็แม่เฒ่าเจ้าแล้วก็ว่านึกในใจเฮาหั่นแหละเนาะ
จุดเอา เนาะตอนพระก้อนขึ้นหันเชียงหัวแน่
โดย <laughs> ให้เพิ่นมาหับเอาเนาะ อุทิศบุญกุศลให้เพิ่นเนาะให้เพิ่นมาหับเอา
พากันยับก็มาอีกวางสุดออกเด้อ
โดย
โอ้เชิญเด้อจิตไปทั้งหลาย ร้านเด็กมันพระเขาพระนามในมือนี้อ้าวอยู่ดีมีแห้งไปหมดไปถึงเอาว่ากำลังยาเด้อนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
พากันมาจับยับเข้ามาเองมาจับพระเขาเด้อ
ก็บ่รู้จักนำเพิ่นเด้อพี่น้องเพราะว่าน้อง
สุทินัง
จับกล้องให้น้องเนาะ
ที่นั่ง
วัตมีท่านัง
จะมีทานัง
วัด
ทานังเม
ทานัง
ปริสุทธัง
บริสุทธัง
อาสากยวหัง
อาสา
นิพพานะ
นิพพานะ
สังกตังหนตุ
สังกตังโหนตุ
อนาคเตกาเล มาใน
มา
เพนวันนี้
ในเพลงวันนี้
ได้มีไผแน่ครอบครัวไผแน่
ขอ
ซื้อ
พอออกทง
พ่อเด้พ่อกับ
บ่ซื้อผู้เฮ็ดนี่
อ๋อคือ
เฮ็ดพระเขานี่
เพิ่น
ซื้อจัง
ชื่อ
ทง
ใด
ธง
มาแต่บ้าน
บ้านดงนาคำ
ลงนะครับ
นครเฮานี่เนาะ
โดย
โดย
ได้น้อมนำมา ว่าตำลังญาเด้อ
น้องนำมา
มีผ้าขาวสองผ้า
มีพระเขาสองพา
มีผ้าขาวสองผ้า
ธนบัตรปัจจัย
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 ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูป
ดอกไม้ธูป
ได้น้อม
เทียน
เทียน
นำมาถวาย
ได้นำมาถวาย
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
ส่งผลศีลผลทาน
ส่งผลศีลผลทาน
ไปถึง
ไปถึง
ให้ไผ
ชื่อพ่อชื่อแสนแม่เฒ่าชื่อบิน
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
โดย
วัตถุนี้บ่ รายนามที่กล่าวมานี้ ที่ล่วงลับไปแล้วกำลังญาเด้อ ขอจงมาหอมหับจับเอา
ขอจงมาหอมหับจับเอา
ในผลศีลผลทาน
ในผลศีลผลทาน
ของพวกลูกหลาน
ของพวกลูกหลาน
มาในเพนวันนี้
มาในเพลวันนี้
มีพระเขาสองผ้า
มีพระเขาสองพา
พร้อมปัจจุปัจจัย
พร้อมปัจจุปัจจัย
ได้น้อมนำมาถวาย
ได้น้อมนำมาถวาย
เพื่อเป็นส่วนบุญ
เพื่อเป็นส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ส่งไปถึง
ส่งไปถึง
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงมาหอมหับจับเอา
ขอจงมาหอมหับจับเอา
ถ้าได้หับแล้ว
ถ้าได้รับแล้ว
ขอให้ไปเกิดดีถึงสุข
ขอให้ไปเกิดดีถึงสุข
หากตกทุกข์
หากตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
หากได้เสวยสุขแล้ว
หากได้เสวยสุขแล้ว
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เหมือนดังตน
เหมือนดังตน
ได้กระทำเอาเอง
ได้กระทำเอาเอง
อีกประการหนึ่ง
อีกประการหนึ่ง
ขอผลศีลผลทาน
ขอผลศีลผลทาน
ส่วนบุญทั้งหลายเหล่านี้
ส่วนบุญทั้งหลายเหล่านี้
ขอจงอ่วมอวย
ขอจง
มาตอบสนอง
มาตอบสนอง
ให้พวกลูกหลาน
ให้พวกลูกหลาน
ที่อยู่ภายหลังนี้
ที่อยู่ภายหลังนี้
ขอจงทำกินในหุง สร้างหุงให้เรื่อง
สร้างให้
สร้างลูกปุกขึ้นปรารถนาสิ่งใด
สร้างลูกปลุกขึ้น ปรารถนาสิ่งใด
ก็ขอให้ได้
ก็ขอให้ได้
ดังความมุ่งมั่นปรารถนา
ดังความมุ่งมั่นปรารถนา
นั่นก็กาเทิน
นั่นก็
สาธุ
สาธุสา
สาธุสาธุสาธุอนุทามิสาธุ สาธุอ้าวหอดยี่ดอก
โดยสาธุ
เอา หยาดแก้น้ำหยาดก่อน น้ำหยาดก่อนนะครับก่อนแล้วหยาดน้ำจะรู้ทิศไปให้เพิ่นเด้อ
โดย
เอาน้ำมาอีกนะอย่า
เอาหยาดลงหยาดลงให้หนึ่งก่อน
เอามาค่ะ
ปฏิอิสิตังปฏิตังตุมมังคิปะเมวะสัพเพปุเรนตุสักกปาจันโทปนาลโสยถามณิโสติระโสยถาสัพพิติโยวิวัสันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตพันตารายโยสุขีทีคายุโกภาวะปิวัฒนาสีสนิจังวุธาปัญจายิโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อ้าวหยาดน้ำอุทิศ ให้ไปหอดไปถึงเขาเด้อ อายัญจะโคทักขินาทินาสังคัมมิสุปฏิติตาติคาลตังอิตายสัทธนาโสปะกัมปติโสยติธัมโมจาอายังนิทัสสิโตเปตานาปุสาจากตาอุลลาภาลัญจาภิกขุนามานุปตินังตุมเมปุญญังปัสสุตังอานาปะคันติทุกขปตตาจานิทุกขา พายปตตาจานิพายโสกปตตาจานิโสกาอุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมสัพพทังปุญญังสัพพทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสาธุเอายับเข้ามาบัดนี้เอาหมดได้แล้วอันเทียนนี่ก็ได้ เอายับเข้ามาเอาสูตรออกก่อนก็ได้ อันย่าสิมัดแขนไหนยะมา ยับเข้ามา
แต่ว่าต้องตอนรับแขกนะ
อย่ามา สาธุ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 ให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดเขาดีกดเขาคนจับผู้มาอยู่ไหนอยู่ไกลความเจ็บจะได้ความไข่เหล่านี้นี่คือเมื่อเมืองบนพ้นขึ้นเมื่อเมืองผ่าพญาพะเยาทั้งหลายหายออกจากเนื้อจากกายให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุขอันตรายไปทุกข์จะได้มีมาต้องความมองเสาวันนี้ไปเส้นยศมีแต่สุขอยู่เลยเจริญขึ้นอยู่สู่งามทำงานราชการได้ก่อยขึ้นให้เกินเด้อให้สุขให้มันให้มั่งให้มีขอบารมีคุณครูบาอาจารย์นี่จงไปลิงลำคำสู้องค์ปบรมไตรยั่งเจ้าไปคุ้มครองปกปักรักษาให้ลูกให้หลานเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานคิดจริงได้ปรารถนาสิ่งใดได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาสาธุเอา อย่ามากคุณนะ สาธุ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 ให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดเขาดีกดเขาคนจำโฮมเด้อ
เอาเบิดแล้ว
มาอยู่ไหนอยู่ไกลความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เกาะให้กินให้เวียนให้แบบให้พญาโลกาพญาเกิดเก่าเกิดไม่หายเป็นลมจมลงไปนับสิ่งได้ดีมาเขาสิ่งบดีออกนี้จากเนื้อจากกายขอพระแม่ครูบาอาจารย์สิ่งที่จับจงมาขับมาคูดปกปักรักษาให้ลูกให้หลานเจริญก้าวหน้าเด้อหน้าที่การงานอะไรก็ให้ขึ้นให้เกิดให้สุขให้มาเอาสาธุ อย่ามา
น้องเลยต่อไป
อย่ามาอีก สาธุญาติพี่น้องทั้งหลายให้เอาจากเงินจากทองให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุขอันตรายไปทุกข์ใจได้มีมาต้องความมองเสานี้ไปสยบมีแต่สุขอยู่เรื่อยสูงขึ้นอยู่สู่ยามอายุวัตโกธนาวัตโกยสาวัตโกอายุวันนังสุขังภะลังสาธุอย่ามา
ตอนนี้อาญาเพิ่นกำลังมัดแขนเนาะพี่น้องเนาะ
มันโอเคเขา
สาธุสาธุสาธุให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเขาคนจำโฮมเด้อทุกทางกายสบายทางใจเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีสิ่งใดดีมาเข้าสิ่งบ่ดีออกจากเงินจากกายขอบารมีของครูบาอาจารย์จงมาอยู่ศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอายุวัตโกธนาวัตโกยสาวัตโกอายุวันนังสุขังพลังยืนเอา
ได้เขา แล้ว แม่บุญก็สิเข้าไปผม โอเค
สาธุสาธุสาธุให้กวดนี้ให้กวดนี้ให้กวดนี้ได้กวดเขาได้กวดเขาคนจับโฮมเด้อไปอยู่เหนืออยู่ไกลคนเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีผู้แขนซ้ายคนมาผู้เบื้องคนคนจะออกไปทางใต้มีคนช่วยเหลือขึ้นเมื่อนั้นมีคนช่วยสร้างสองเกาะขาขอจะเป็นผู้ทำเงินเงินได้เงินที่ทองได้ทองขอเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์จงไปค้ำไปคูณปกปักรักษาให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุขเด้ออันตรายไปทุกข์อย่าได้มีมาตรงความมองเสาอันนี้ไปเส้นยนต์มีแต่สุขอยู่เรื่อยเจริญขึ้นอยู่สู่ยามเอาสาธุ เอาพากันยับกลับมา เสยโตโพธิยามูเลสกายานังนาทีวัตโนเอวังตาวังวิเสโนสยสุสยมังคะเลอปาลาชิตาปลังเกสีเสปทวีปุคะเลอภิเสเกสภาพุทธานังอากปโตปโมกติสุนากตังสุมังคลังสุปปตังสุหติตังสุขนุสุโมโหโทจัสุยิทังพมมาจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปานิติเตปทกินาปทกินานิกตาวานาลปันตาเถปาทะเก นี่เอา อยู่ดีไม่แห้งแบบนี้
สาธุเนาะ
เอาให้โชคให้ไส้เห็นหน้าที่การงานยังก็ได้
สาธุเนาะ ก็มีแต่แล้วแหละเนาะญาเนาะ
เอา
โดย
แล้วพิธีแล้วแบบนี้
ก็โอเคเนาะพี่น้องเลย
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็
เฮาก็ออกมาเลยโดย
หยาดน้ำยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็น้องพ่อแม่พี่น้อง
และก็สุดท้ายนี้เนาะพี่น้องก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยกะฝากให้น้องธงขอบบุญขอบคุณทางแม่แนมพ่อเวียงพ่อแก๊สเนาะทั้งสามท่าน
โดยก็ โดย
เนาะโดย
ก็ขอบคุญขอบคุณเด้อทางพ่อแก๊สแล้วก็แม่แนมแล้วก็พ่อเวียงเนาะที่ ส่งจำนวนเงินส่วนนี้มาแล้วก็ทั้งเพิ่นก็ให้อันแบบมัน เฮ็ดบุญให้ทั้งอัน
โดย
พ่อและก็แม่เฒ่าเนาะ
เฮ็ดผ้าเข่าเนาะถวายผ้าเข่าทิพย์
โดย
ถวายพระเข่าทิพย์
พี่น้องเลย
พาเข้าทิพย์นี่แหละ
โดย
ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทั้งแม่ที่ฝากเงินจำนวนนี้มาให้ก็ตอนนี้ก็ลูกก็ได้อัน
โดย
พากันได้เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วเนาะ
ได้เฮ็ดแล้ว
โดย
เบิดกูคนนี่แหละพี่น้องเลย
ที่เรียบร้อยพากันมาซอยกันพี่น้องเลยโดย
โดย ก็ขอให้พ่อและแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ปรารถนาเด้อ
สาธุเนาะ
เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเนาะ ก็ให้เจริญในหน้าที่การงาน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ
อยู่มันขวัญยืนเด้อเนาะ
แม่ให้ลูกมา แม่ให้ลูกมาส่ำใดก็ให้กลับไปหาแม่10
ขอให้กลับ
เท่า 10 เท่าพันเท่าเด้อสาธุ
เออ
เว้าบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ
โดย
เนาะ
<laughs>
ลิ้นพันกันลิ้นพันกัน
ฝากให้น้องแหล่เนาะพี่น้องเนาะโดยน้องแหล่จักเล็กจักหน่อยเนาะพี่น้อง
เป็นหยังพี่น้องพามีฮะ เลย
เออน้องๆเพิ่นก็บ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้องเลยเนาะกะบ่เป็นหยัง
ลิ้นอยากพันกันหั้นนะ
อ่ะโดยน้องแหล่จักเล็กจักหน่อยเนาะ
ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแก๊ส
<laughs> โดยโดย
แม่
กับ
อ่ะ
แม่แหนม
แม่แนม
แม่
แล้วก็พ่อ
พอ
แนม
เวียง
เวียง
พ่อเวียงเด้อที่ฝากเงินมาก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
โดย
อายุมั่นขวัญยืนสาธุ
เนาะ
โดยเนาะโดยกะแม่บุญกับน้องลัตตี้คนละเล็กคนละหน่อยก็ได้เนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดยสมุนก็ขอ โดยขอขอบบุญขอบคุณด้วยกันเนาะทั้ง
พ่อแก๊ส
พ่อแก๊สแม่แนมและก็พ่อเวียงเนาะสมุนก็ขอขอบบุญขอบคุณ
แม่แหนมพ่อเวียงโดย
ที่ได้มาทำบุญนำกันในมื้อนี้เนาะ
เด้อที่ว่าโดย
โดย
มื้อนี้เราก็ได้มาทำบุญร่วมกันเนาะพ่อแม่พี่น้องขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุขคนเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสาธุ
โดยอาสาธุก็โอเคพี่น้องเฮาก็สิขอจบ
สาธุ
โดย
คลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายด
สบายดี
ี
พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มาทำบุญร่วมกันพี่น้องเอ้ยมีน้องพามีน้องลาตี้แล้วก็แม่บุญมาน้องธงน้องแหล่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือมาถวายสังฆทานพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเอิ้น มาถวายพระเข่าพี่น้องเอ้ยเนาะขอโทษขออภัย มาถวายพระเข่าทิพย์พี่น้องเอ้ยโดยก็เงินทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเงินทาง แม่แหนมพ่อแก๊สแล้วก็พ่อเวียงเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ฝากมา ให้พวกเฮา ถวายพระข่าวทิพย์อุทิศบุญกุศลให้แก่พ่อแสนเนาะพ่อของน้องธงแล้วก็แม่เฒ่าบินเป็นแม่เฒ่าของน้องธงพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจากคลิปนี้เนาะพามีก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อทั้งพ่อแก๊สแม่แหนมพ่อเวียงเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณให้พ่อและแม่จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังคำมุ่งมา่ปรารถนานอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนฝ่ามือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโทษให้อย่ามาพานมารให้อย่ามาเบียดเด้อทำธุรกิจการงานยังก็ขอให้ราบรื่นไปในหน้าที่การงานเนาะโดย สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะน้องพามีก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพอการคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง